สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกคนครับ ปักษ์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ ชาวราศีมิถุนกำลังได้รับเอฟเฟกต์รุนแรงจากดาวอังคารที่ย้ายมาใหม่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง background ให้ชาวมิถุนเนี่ยรู้จักกับอังคารเทพก่อนนะครับ อังคารเทพเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทพของการรบนะเป็นเทพแห่งการสงคราม แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในบรรดาดาวนพเคราะห์ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเนี่ยตัดเอาผู้ใหญ่ออกนะครับ ตัดเอาผู้ใหญ่ออกไปก่อน ก็คือดาวพฤหัสบดีคุรุเทพเนี่ยถือว่าเป็นดาวผู้ใหญ่เนี่ยตัดออกไปก่อน ดาวพระศุกร์สุกราอาจาริยเทพ ตัดผู้ใหญ่องค์นี้ออกไปก่อนนะครับ ก็จะเหลืออยู่ดาวที่จะเหลืออยู่นะครับ ตัดเอาพระเสาร์ออกไปด้วย นี่คือผู้ที่อาวุโสที่สุดในดวงดาวกลุ่มอสูรทั้งหมดนะครับ ตัดพระเสาร์ไปด้วย คราวนี้ดาวที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะครับ ตัดพระสุริยเทพออกด้วยอีกองค์หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นประธานของจักรวาล ก็จะเหลือดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธนะครับ เหลือดาวพระราหูกับพระเกตุเนี่ยอันนี้คือดาววัยหนุ่มวัยสาว ในดาววัยหนุ่มวัยสาวทั้งหมดเนี่ยคนที่มีกำลังในความคิดความเห็นนะครับ ไปในทางที่ดีงามตั้งแต่ต้นกำเนิด ไม่ได้มีการถูกชุบเลี้ยงโดยใครให้วิชาโดยใครนะครับ ต้นกำเนิดของพลังของพระองค์ตั้งแต่กำเนิดเลยเนี่ยมีความคิดมีทัศนคติที่ดี ก็คือดาวอังคารเทพนั่นเองนะครับ จันทรเทพเนี่ยเคยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยหล่อมาก หน้าตาดีมาก สวยมาก ดึงดูดได้ทั้งเทวดาผู้ชายเทวดาผู้หญิง ก็มีความคิดมีจิตใจที่เพี้ยนเพี้ยนไปจากความดีงาม ภายหลังก็ได้ครูบาอาจารย์องค์มหาเทพ ตักเตือนสั่งสอนก็กลับใจนะครับ ดาวพระพุธก็เหมือนกันเคยคิดไม่ดีก็กลับใจนะครับ ดาวพระราหูดาวพระเกตุทั้งนั้นเลยนะฮะมีเรื่องมีราว แต่ว่าองค์อังคารเทพเนี่ยเป็นดาวที่มีความมุ่งมั่นตั้งแต่ประสูติตั้งแต่เกิดนะไม่ได้มีความคิดสองด้านสองมุมในความคิดในอารมณ์ ไม่ได้กลับใจเพราะถูกสั่งสอนใดๆคำว่ามงคล นะครับก็เป็นคำที่ดึงมาจากชื่อของดาวอังคาร ที่ในภาษาสันสกฤตออกเสียงว่ามังกาลนั่นเองนะครับ มังกาลเทพหรือมงคลเนี่ย ย้ายจากราศีตุล มาสู่ราศีพิจิกนะพอย้ายมาที่ราศีพิจิกฝั่งตรงกันข้ามกับราศีพิจิก ก็คือราศีมิถุนนั่นเอง ชาวราศีมิถุนจึงได้รับพลังอันดีงามเป็นมงคล เป็นสิ่งดีงามจากองค์พระอังคารเทพ ให้สามารถจัดงานวิวาห์ให้สามารถจัดงานขึ้นบ้านใหม่ ให้สามารถเริ่มต้นธุรกิจการค้าอย่างปลอดภัย นะครับให้สามารถเข้าสู่งานสมาคมกับเพื่อนฝูงหุ้นส่วน แล้วเกิดทรัพย์สินผลกำไรงอกเงยขึ้นมา อันนี้เป็นถ้อยคำที่แปลจากยุวตีบวะ นะยุวตีบวะหมายถึงสภาวะอันดีงามเมื่อสองฝ่าย นะครับเห็นด้วย ในหัวข้อในข้อตกลงเดียวกัน นะไม่ว่าจะเป็นคนสองคนเห็นด้วย กับข้อตกลงเดียวกันอยากใช้ชีวิตร่วมกันก็จะกลายเป็นการแต่งงานเป็นวิวาห์นะครับ หรือคนสองคณะเห็นด้วยในข้อตกลงเดียวกันมีความเห็นด้วยกัน ก็กลายเป็นการทำสัญญาตกลงกันอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุน ในช่วง วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะมีแรงขับเคลื่อนนะครับจากดวงดาวให้เข้าร่วม หุ้นส่วนธุรกิจใหม่ๆกับผู้คนนะครับคนที่เข้ามาเจอเราเนี่ยคัดกรองไว้ในใจก่อนว่าเป็นคนที่ดาวพามาและเป็นคุณภาพทางบวก นะครับเสียส่วนใหญ่ คนไม่ดีก็มีปะปนบ้างธรรมดาเราก็ดูเอาจากศีลเอาจากการประพฤติธรรมของเขาละกันนะคนไหนไม่มีศีลก็ตีตกว่าเป็นคนไม่ดีทั้งนั้นใครรักษาศีลคนนั้นก็เป็นคนดีนะครับ เพราะฉะนั้นประการแรกก็คือเพื่อนฝูงจะมาดีกับเราจะนำโชคลาภมาให้เรา นะครับส่วนประการที่สองพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ประการที่2นะครับสำหรับท่านที่พยายามลดน้ำหนักลงนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนที่ต้องการหุ่นดีต้องการสุขภาพดีต้องการมีหลายๆอย่างในชีวิตที่ เป็นไปตามวินัยอันดีนะก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารเทพนี้แหละ เมื่อดาวอังคารเทพเข้ามากำกับบทบาทในชีวิตให้เราเล่นได้อย่างดีให้เราใช้เวลาในชีวิตได้อย่างเหมาะสมคุ้มค่าให้เรามีวินัยในการกินการนอนการออกกำลังกาย นะครับ ดาวอังคารซึ่งเป็นเทพแห่งการรบ หุ่นดีมีความแข็งแรงก็จะมอบหุ่นนักรบให้กับเรานั่นเองก็คือ เราทั้งหมดก็จะผอมลง มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปนะครับ ชาวราศีมิถุนครับก่อนที่เราจะจบ EP นี้ ผมอยากแนะนำพวกเราเนี่ย นะครับ ให้รับพลังจากดาวอังคารเทพด้วยการบริจาคโลหิตด้วยการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยการทำกุศลที่เกี่ยวข้องกับอาหารสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสคนไร้โอกาสคนด้อยโอกาสนะเช่นทำบุญนะครับ วัดที่รับอุปการะเด็กกำพร้าอย่างเงี้ยนะครับหรือทำบุญวัดหรือหน่วยงานที่อุปการะผู้ป่วยโรคร้ายๆเช่นโรค HIV เป็นต้นพวกนี้นะครับเป็นพลังงานของดาวอังคารคุณทำแล้วผลบุญมีผลแน่นอนอยู่ มีกุศลอยู่จริงก็ต้องตามส่งคุณอยู่แล้วแต่ในทางดวงเนี่ย จะช่วยให้นะครับกิจการการค้าการงานการเงินของเราเนี่ยไหลคล่องดีมากๆเลยนะครับ และนั่นคือ คำพยากรณ์ของปักษ์ที่2ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมิถุนครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ อย่าลืมนะครับทุกๆครั้งที่เรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe มันหมายถึง การต่ออายุให้กับ Channel นี้มันหมายถึงการส่งแรงสนับสนุนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ของพวกเราพิมพ์มาเนี่ย ทางผมและทีมงานเนี่ยอ่านทุกอันนะครับเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับชาวราศีมิถุนสวัสดีครับ